สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตาเรืองนะคะ อ่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของ หมู่บ้านหนองกองอันนี้ได้มีโอกาสกลับมาเที่ยวที่บ้านนะคะ ก็เลยอ่า มาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทานตั้งแต่สมัยเรียนนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นเพิงแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่เป็นเตาฟืนแบบนี้นะคะ นี่เลย
ป้างเอาอะไรนะ
มีเหลือง ไม่ใส่ผักเอาสีฟ้าให้กระป๋องด้วย
ขายมานานแล้วนะคะท่านผู้ชมขายมาตั้งแต่
โอ้ยไม่รู้จักหรอกก๋วยเตี๋ยวสีฟ้า
สมัยเรียนตั้งแต่อนุบาลนะคะท่านผู้ชม <laughs> เป็นเตาฟืนนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นอ่า เป็นสูตรโบราณนะคะท่านผู้ชมเป็นอ่ามีหมูมีน้ำตกด้วยเนาะเนาะตาเนาะ น้ำตกก็มีน้ำใสก็มี
นั่งดีๆเดี๋ยวร่วง
เมนูเส้นก็จะมีอ่ามีเหลืองนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มี ตามีมาม่าด้วยเนาะ
อืม
มีมาม่านะคะมีขาวเส้นเล็กนะคะ เส้นใหญ่นะคะ
ไม่ใส่ผักมั้งนะ
ขาวแซ่
เส้นใหญ่นะ
อันเส้นใหญ่นี่ไม่ใส่ผักเหรอต้นตาถาม
ไม่ไม่ใส่ผักตา
ตาขายทุกวันเนาะ
อืม
อืมตาขายทุกวันนะคะ เปิดร้านกี่โมงอะตา
โมงเช้านะ
ฮะเจ็ดโมงเช้าเลยเหรอ
อืม
โอ้เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะท่านผู้ชมถึงประมาณห้าโมงเนาะตาเนาะ
อืม
ห้าโมงเย็นนะคะ
บูไม่มีกัด
ที่ร้านก็จะมีเป็นหมูสับลูกชิ้นแต่เนื้อเนื้อมีไหมตา
อืม
ที่น้ำตก
อ๋อไม่มีไม่มีเนื้อนะคะท่านผู้ชม เป็นอ่า แบบโบราณแบบนี้เลยนะคะ ตาขายมากี่ปีนี่จำได้ไหมเนี่ย
โอ้
ตาอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
โอ้เจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะท่านผู้ชม ขายตั้งแต่น่าจะสมัยหนุ่มๆ
อืม
มีเหลือง
อันนี้นะคะท่านผู้ชม
มีเหลืองสองอ่ะ มีเหลืองสอง สองถ้วยไม่ใส่ผัก เอาให้เด็กก่อน
ใส่ไปหน่อยเนี่ยเนี่ยที่เนี่ย
ไม่เป็นไรตา
นู่นตังขยับไปตรงนู้นเลย
นั่งดีเดี๋ยวร่วง น้ำเนื้อมันก็ไม่อาบให้ลูก ดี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 นั่น ไม่เจ็บตัวมัน ไม่อยู่สุด อยู่ดีๆไม่ได้จักรยานพวกเนี้ยใครอยู่ไม่ดีอ่ะ
วันนี้เงียบไหมตา
อยู่ดีนะเนี่ย
เงียบเนาะนอนเฝ้า
อืม
<laughs> ขายได้วันละประมาณกี่ชามเนี่ยตา
บางวันก็สิบกว่าชามบางวันก็ไม่ถึง
โอ้สิบกว่าชามเองนะคะท่านผู้ชม
อืม
ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะตาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไม่ได้จักรยานถ้าใครดื้อ โอเคไหมสแตม โอเค
ไม่ใช่อันนี้เราสั่งให้เด็กๆนะคะ
กินมาแล้วนะเก็บ
อยากกินเหรอ
ไม่ไก่ คือ
อืมเป็นกระเทียมเจียวนะคะตาเจียวเองเลยนะ
ส่งใหญ่ใหญ่อยากกินเก็บ
ยายอายุเท่าไหร่นะ
ตาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
เก้า
ก็ไม่มีใครมาดูมาเลย
แต่เขาเสร็จงานนี้เขาก็กลับมาอยู่บ้านเลย
อ๋อนานเลย
คือเขาขอไปงานงานนี้
อันนี้ค่ะ
ที่นครสวรรค์นะ
อ๋อ
นั่นแหละเขาไปทำไอ้นั่น ไอ้ซุ้มประตูวัด ให้วัดเนี่ย
แล้วเขาทำอยู่บ้านกันพวกลูกเขาเนาะ
เขาตัด เขาทำประตูแม่
ชามชามชามนี้เท่าไหร่คะคุณตา
บอกว่าอยู่คนเดียวเขาไม่
<coughs> ยี่ห้า
อืมยี่สิบห้าบาทนะคะ
อยากให้ กลับมา
อยู่คนเดียว
สมัยก่อนที่หนูกินยี่สิบเนาะ
อยู่สบายใจ แล้ว
อืม
ยี่สิบตั้งแต่
ไม่ต้องอันนี้เนาะ
โลกวุ่นวาย
ยี่สิบบาทนะคะ
เออ
มากเรื่องหลายคนก็มากเรื่อง
เป็นถั่วนะคะท่านผู้ชม
อยู่สบายใจแล้วไม่ได้อยู่คนเดียวพี่พอตอนเที่ยงตอนบ่ายก็ไปนั่งคุยกับหมูด้วยลูกชิ้นด้วยตาใส่ไปเลย แมว แมว
แมวทำไมนอนนี่นานอ่า วัน
รู้จักรู้จักแมวไหม
จับแมวที่ จับแมว
นี่เป็นหมูสับนะคะท่านผู้ชมนะคะ
นี้ถ้าเห็นน้ำตาใครนะ ไม่ได้เลยละทีเนี้ย
ยี่สิบบาทยี่ยี่สิบห้าบาทนะคะพิเศษสามสิบเนาะตาเนาะ
โอเคไหม
ในสามสิบแล้วลูกชิ้นด้วย
อ๋อ โอเคค่ะ
ทีวีเอา มีขาว
ขายวันละสิบกว่าชามนะคะท่านผู้ชม
มีขาวหมูลูกชิ้นหมู
เดี๋ยววันนี้เอ่อมีโอกาสกลับบ้านนะคะ มาเยี่ยมบ้านก็เลยแวะมาหาคุณตานะคะ
เออไม่ใช่เออ
ไปไหนที่เขียน บ้า รู้ไหนนะบ้านนี้รู้เหรอนะ
เดี๋ยวเองก็เดินกลับแล้วกัน โอเคไหม อยู่เฉยๆเดี๋ยวโดนน้องกัน
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้สองอย่างสามสิบบาทนะคะ เป็นน้ำใสค่ะคุณตา
ไม่เคี้ยวมันเคี้ยวนมเล่นเลยเนี่ย
รวย
เคี้ยวงับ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 ไป
ไหลแล้วไหลแล้วน้ำจิ้มไหลแล้ว นึกว่าไปธกสที่เดียวแล้วเนี่ย กำลังกลับไป เสร็จแล้ว ร้อนไหม ร้อนเผาก่อน
ช้อนมีที่
ฟังเอาช้อนไหม ฟังกินตะเกียบเป็นไหม
เป็น มันจะเคี้ยวไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอานี่นี่นี่ได้แล้วนี่ของเจนี่ ฮะฮะ
โอ้ย
เคยขายได้เยอะสุดนี่กี่ชามตา จำได้ไหม
ประมาณยี่สิบสามชาม
โอ้ยี่สิบชามแค่นี้เองนะคะ
ถ้ามันอร่อยกว่านี้
ตั้งตั้งใจกิน เล่น
เทียมเจียวนะคะนี่นะคะ
กินเยอะ ข้าวหรือยังตั้งแต่เช้า
คนก็ไปกินนะกระเทียมเจียว
อืมแต่หนูว่าอร่อยหอม
อืม
ของซ่อมเนี่ยมาตักเลย
เออซ่อมนี่ฟังเอา เอาวะ
ถั่วป่นนะคะ
อืม
อร่อยอร่อยไหม อร่อยครับ
เป็นน้ำตกเนาะเธอเนาะ น้ำตกหมดเลยจ้ะตา
อ่ะไปนั่ง นั่งเอา กินครับเยอะๆ แต่เช้าแม่ไม่พากินข้าวเลยมั้งเนี่ย
แม่
ลงแดงตาเป่า
ใส่ แม่ไม่ได้พ่อไม่ได้ แม่ก็ยังไม่ได้ เยอะ
สามสิบนะคะท่านผู้ชม
เอา แสดง หมดเลยยัง
หาเสียงเลย
เราเสียง
อืม
ไม่ผัก แม่
จะดี
เงินผักอีก
อร่อยไหมครับ
นอนไม่ได้อะนะ
เอาเอาแสดง
นอนปุ๊บมันเตรียมเลย
แสดงมา หมดยังนี่ ฮะ ฮะ พอแล้วเหรอ พอหรือยัง ลูกชิ้นไหมลูกชิ้นลูกชิ้นดีกว่า ลูกชิ้น
ไม่กินข้าวผัด
อ่ะ พอละ อิ่มแล้วเหรอ ฮะ อิ่มแล้ว เอาน้ำไหม น้ำน้ำกินน้ำ
แมวบ้าง
บอกแมวด้วยอ่ะ
เป็นน้ำตกนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะคนๆนะคะ
เมื่อกี้มันเฉย ไม่รู้ว่าอะไรก็เลยดู ดูแล้วที่มันไม่กิน
มันจะกัดขาค่ะ
แซ่บบ่
เพราะว่าอะไร
แซ่บ
โอ้
แซ่บ
ดีนะที่ไม่เหยียบขาเหยียบขาหนูตายแมวแมวนั่น
แมวเหมียว แมวเหมียว
ฮะ
แมวเหมียว
น้อง
อย่างงาม
เอาน้ำอีกหน่อยตา
อีกหน่อยก็ได้ตา
เนี่ยทำไมไม่ใส่ให้ชอบเลยเนี่ย
อย่างละหน่อย
เอามากินอีกไง
จะสั่งหมูไม่ใช่
เยอะมากนะคะท่านผู้ชมนะคะนี่นะคะ
อืม
ค่ะ
สามสิบโอ้โห
จะสั่งมันหยิบอะไรเยอะ
นี่เป็นหมี่ขาวนะคะหมี่ขาวน้ำตก
ถึงแล้ว
อื้อหือ
ฮะ
ปิว
ฮะ
น้ำตาลปิว
อืม
กลิ่นอะไรหอมๆให้ค่อยแกะ
ห้ามค่ะ
เยอะมาก
อืม ใส่ไม่ยั้ง
เป็นเรื่องของหนูเอาวุ้นเส้นหมูน้ำตกแล้วก็เส้นเล็กหมูน้ำตก อะไร แม่บอกว่าขี้เกียจเห็นหน้ากันแม่ก็เลยอุ้มแบบนี้แทน
อยากกิน ตักน้ำให้แม่
โอ้ยเธอเป็นวันที่แท้จริง
เออตักให้
ที่ร้านจะมีแค่
น้องได้ไหมเนี่ย
ลูกชิ้นนะคะกับ
ไอ้ที่ผงมันออกมา
กับหมูสับนะคะท่านผู้ชมมีแค่สองอย่างนะคะ
โม่เลย
อืม กินน้ำเย็นเลยฟ้าง
เอฟ อืม
กินข้าวกินเยอะ
เอ็มเอ
ครับ
ครับ อิ่มยัง อร่อยไหม
อืม
แล้วทำไมไม่เอาอันนี้เสียบ
ได้เยอะมากนะคะท่านผู้ชมนะคะ
อะไร อ่ะเอาน้ำ นะอืม เยอะไหม
ได้ฟีลบรรยากาศแบบ สมัยเรียน <laughs> ตอนนี้ก็จะสามสิบแล้วนะคะ
ให้สแตมก่อนเอาน้ำให้ตัวเองอะ เอามา แก้วสีส้มเนาะ
พิกัดร้านก๋วยเตี๋ยว ตาเรืองนะคะ จะอยู่
อร่อยไหม โอ้ย
หมู่บ้าน
อิ่มยัง อิ่มแล้วก็กินน้ำ
หนองกองเหนือนะคะ อำเภอเมืองนะคะ จังหวัด กำแพงเพชรนะคะ
อร่อยไหมลูกอร่อยอิ่มยัง อิ่มไม่อิ่ม
เส้นก็เส้นเล็กมาก
ฮะ อิ่มยัง
ทำไม
อิ่มไม่อิ่ม ยังไม่อิ่มอีก
ฟางมากินเร็ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ๆอือหือ
แฮม
คือเยอะมากค่ะ
ฮะ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ